สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะมีแนวทางมาแบ่งปันเหมือนเดิมค่ะ แนวทางลาวสตาร์ ลาว Vip แล้วก็ลาวสตาร์ Vip นะคะ ของวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนเจ็ด สองห้าหกสี่ นะคะ สองตัวบนล่างค่ะ ก่อนอื่นนะคะ แอดต้องขอโทษนะคะ คลิปที่แล้วแอดได้ลงคลิปฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะคะ โดนปิดคอมเมนต์นะคะ เพื่อนๆจะอาจจะคอมเมนต์ไม่ได้นะคะ ตอนที่ลงคลิปนะคะ ก็ผ่านทุกอย่างนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะคะ ตอนแรกนะคะ พอช่วงอีกสักพักนะคะ แอดได้เข้าไปกดดูนะคะ ก็โดนปิดคอมเมนต์นะคะ เข้าไปแก้ไขสองรอบนะคะ แต่ว่ายังโดนปิดคอมเมนต์เหมือนเดิมนะคะ เด้งปิดคอมเมนต์เหมือนเดิมนะคะ เพื่อนๆ ก็จะไม่สามารถคอมเมนต์ได้นะคะ ต้องขอโทษขออภัยด้วยค่ะ ไม่รู้เกิดจากสาเหตุอะไรนะคะ เพราะว่าตอนที่ลงคลิปก็ผ่านทุกอย่างนะคะ มาสรุปของวันที่ ยี่สิบแปด กันก่อนนะจ๊ะ รอบแรกนะคะ ลาวสตาร์รอบแรกผลที่ออกนะคะ ศูนย์เจ็ดเก้า นะคะ ตารางกำลังวันมีศูนย์มีเก้านะคะ ชุดเด่นนะคะ เข้าศูนย์นะคะ ตัวรองก็จะเป็นเก้านะคะ วิ่งรูดเก้านะคะ แต่ว่าตัวเจาะหลุดนะคะ ของเราไม่มีเจ็ดเนาะ ในตารางกำลังวันก็เลยหลุดนะคะ เพื่อนๆจ้า ส่วน เก้าหนึ่ง นะคะ เก้าหนึ่ง ล่าง ตารางกำลังวันมีเก้านะคะ ตัวเจาะนะคะ หลุดนะคะ รอบแรกหลุดนะคะ เพื่อนๆ เข้าเฉพาะตัวเด่นวิ่งรูดนะคะ ส่วนรอบที่สองนะคะ ลาว Vip ออก สองเจ็ดศูนย์ นะคะ ตารางกำลังวันมีสองนะคะ มีศูนย์ค่ะ ตัวเจาะนะคะ หลุดค่ะ มี ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก กระโดดข้ามไป ศูนย์แปด ศูนย์เก้า นะคะ ศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์ ไม่เอานะคะ ตัวที่ออก เสียดายมากค่ะเพื่อนๆจ๋า ก็เข้าเฉพาะเด่นนะคะ ศูนย์ค่ะ หนึ่งสองล่างนะคะ ตารางกำลังวันมีสองนะคะ ตัวเจาะก็หลุดนะคะ มีแค่ห้าหนึ่ง เจ็ดหนึ่งนะคะ แปดหนึ่งนะคะ หนึ่งสองไม่เอานะคะ เพื่อนๆจ๋า ก็หลุดนะคะ รอบที่สองนะคะ เมื่อวานเข้านะคะ เพื่อนๆจ๋า มาดูรอบที่สามนะคะ ลาวสตาร์ Vip ออกสองสี่ศูนย์นะคะ ตารางกำลังวันนะคะ มีสอง มีสี่ มีศูนย์นะคะ มาสามตัวเลยค่ะ เข้าชุดเด่นนะคะ ศูนย์ค่ะ ตัวเจาะเข้าศูนย์สี่ตัวกลับนะคะ ตัวที่เน้นให้ค่ะ เจ็ดสามล่างนะคะ ตารางกำลังวันมีสามนะคะ แล้วก็เข้าชุดกันเจ็ดสามตรงๆนะคะ สรุปแล้วนะคะของเมื่อวานนะคะ วันที่ยี่สิบแปดเดือนเจ็ดสองห้าหกสี่นะคะ เข้าเฉพาะ ลาวสตาร์ Vip นะคะ เข้าบนเข้าล่างนะคะ ส่วนรอบแรกเข้าเฉพาะเด่นวิ่งรูดนะคะ แล้วก็รอบที่สอง ลาว Vip นะคะ ก็เข้า ชุดเด่นวิ่งรูดนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางนะคะ ของวันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าค่ะ พูดผิดเนาะ ยี่สิบเก้า เดือนเจ็ดนะคะ สองห้าหกสี่นะคะ ฟังคำเตือนก่อนจ้า คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นค่ะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะ โปรดชมเพื่อความบันเทิงนะคะ เด็กต่ำกว่าอายุสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำค่ะ แนวทางตัวเลขก็อาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติค่ะ ก็จะมีปะปนกันไปนะคะเพื่อนๆจ้า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ มาตามต่อของวันที่ยี่สิบเก้ากันเลยจ้า แนวทางลาวสตาร์ ลาว Vip แล้วก็ลาวสตาร์ Vip นะคะ ของวันที่ยี่สิบเก้า เดือนเจ็ด สองห้าหกสี่นะคะ สองตัวบนล่างนะคะ วันนี้ตารางกำลังวันนะคะ ก็จะมีห้า เก้า เจ็ด หนึ่ง แปด สอง สาม หก นะคะ ส่วนใครที่ไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้เจาะให้ก็ลองจับคู่ในตารางกำลังวันได้เลยนะคะ ส่วนตัวเด่นนะคะ วันนี้แอดให้เด่นเก้ากับห้านะคะ ตัวรองก็จะเป็นหนึ่งกับแปดกับสองนะคะ วิ่งรูดหนึ่งกับแปดนะคะ ส่วนตัวเจาะนะคะ ก็จะมีห้าเก้า สามเจ็ด สองหก สองแปด ห้าเจ็ดนะคะ แปดเจ็ด หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเก้านะคะ เจ็ดเก้า แล้วก็หกเก้าค่ะ สามเก้า หนึ่งสาม สองเจ็ด สี่เจ็ด แปดเก้านะคะ ส่วนชุดกันนะคะ ก็จะมีแปดห้า แปดสาม แปดสี่ แล้วก็หนึ่งเจ็ดนะคะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับจ้า ชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ ไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยค่ะ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยด้วยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะ ที่เข้ามารับชมให้กำลังใจนะคะ คนไหนที่เข้ามารับชมแล้วยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อจะเป็นกำลังใจให้กับทางช่องได้ทำคลิปใหม่ต่อๆไปด้วยนะคะ ขอให้เพื่อนๆโชคดีกันทุกคนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ